รู้ไว้ประกันสังคม ส่งประกันสังคมมามาตรา 33 มา 20 ปีนะครับ เงินเดือน 17,000 บาท ถ้าทำอีก 5 ปีแล้วลาออกแล้วมาส่งประกันสังคมมาตรา 39 อีก 5 ปีจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ หลายท่านไม่ต้องงงนะเดี๋ยวผมลำดับรายละเอียดให้ฟังนะครับ มาดูคำถามจริงคำถามจริงจะยาว แต่เวลาตัดเป็นหัวข้อ topic เนี่ยนะครับ ตัดยาวๆไม่ได้ คำถามจริงส่งประกันสังคมมาตรา 33 ด้วยเงินเดือน 17,000 บาทมา 20 ปี ถ้าทำงานอีก 5 ปีนะครับ ก็คือทำงานมาตรา 33 อีก 5 ปีเนี่ยนะครับ แล้วเกิดลาออกมาและจะส่งมาตรา 39 อีก 5 ปีจะได้รับบำนาญเท่าไหร่ เท่ากับว่าเขาทำงานมาตรา 33 เนี่ย ณ ตอนนี้ 20 แต่จะทำงานอีก 5 ปีก็รวมเป็นมาตรา 33 25 ปีนะครับ พอออกมาปุ๊บมาส่งมาตรา 39 คิดนะเป็นการคิดวางแผนในอนาคตว่าอนาคตอาจจะมาทำฟรีแลนซ์หรือมาทำงานที่ไม่ใช่ประจำและ แต่อยากได้มาตรา 39 ก็ส่งอีก 5 ปีนะครับ รวมกันทั้งหมดส่ง 30 ปีนะครับ จะได้บำนาญเท่าไหร่นะไปคิด ไปดูกัน มาย้ำในเรื่องมาตรา 39 กันอีกสักหน่อย มาตรา 39 เนี่ยจะเป็น มาตราที่ส่งตัวเองนะครับ ส่งตัวเองคือมาตราภาคสมัครใจนะครับ ซึ่งจะส่งเงินประกันสังคมนะครับ เดือนละ 432 บาท เท่ากันทุกเดือนนะครับ ไม่มีเลท นะครับ โดย 432 บาทมาจากอะไรนะครับ มาจาก 9% ของ 4,800 นะครับ 4,800 มาจากฐานเงินสมทบนะครับ นั่นเอง 9% ของ 4,800 ก็คือ 432 บาท ซึ่งคนที่อยู่ในมาตรา 39 จะได้รับความคุ้มครอง 6 กรณี กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และกรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพ ต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ซึ่งจะเข้ามาตรา 39 ได้นะครับ ต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาก่อน แล้วก็ส่งประกันสังคมมาไม่น้อยกว่า 12 เดือน และต้องเข้านะครับมาตรา 39 หลังจากที่ลาออกจากการทำงานแล้วไม่เกิน 6 เดือนนะครับ ถ้าเกิน 6 เดือนแล้วไม่สามารถสมัครมาตรา 39 ได้นะครับ เรามาถึงเรื่องบำนาญกันหน่อย และเดี๋ยวเราไปเข้าสู่การคำนวณให้ดูนะครับ บำนาญ เงินกรณีชราภาพนะครับ ที่ประกันสังคมจ่ายให้รายเดือนนะครับ ตลอดชีวิต ซึ่งประกันสังคมจะจ่ายโดยเงินบำนาญชราภาพมาจาก 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย นั่นก็คือเอา 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกัน แล้วหารด้วย 60 เอา 60 มาบวกกันก่อนนะ แล้วหารด้วย 60 จะเท่ากับ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย นะครับ เพราะบางท่านเนี่ย เงินสมทบนะครับ ฐานเงินสมทบแตกต่างกันไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฐานเงินสมทบไม่เกิน 15,000 บาทนะครับมาตรา 33 ฐานเงินสมทบไม่เกิน 15,000 บาทมาตรา 39 ฐานเงินสมทบ 4,800 บาท นะครับเพราะนั้นฐานเงินสมทบต่างกันก็จะทำให้การเฉลี่ย บำนาญของมาตรา 39 นะครับได้น้อย นะครับได้น้อยกว่ามาตรา 33อ่ะ มาต่อกันตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปไกลและจะมีการบวกเพิ่มอีก 1.5 1.5 หลายท่านถามว่ามาจากไหน 1.5 มาจาก ระยะเวลาถ้าเราเพิ่มหรือ เราทำงานนานขึ้นน่ะส่งประกันสังคมนานขึ้นมันก็จะมีบวกเพิ่มอีก 1.5 ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ12เดือนก็คือพอครบ15ปีได้ 20% ถูกไหม พอ16ปี ไอ้12เดือนเนี่ยนะครับที่เราส่งเกินมามันก็จะมาบวกด้วย 1.5 ทุกๆ12เดือน นะไม่งงนะเพราะนั้นเนี่ยเป็นสูตรที่เอาไปคำนวณนะครับ ซึ่งสูตรจะมี2สูตรนะครับ กรณีจ่ายครบ180เดือนก็เอา 20% ไปคูณเลยกรณีจ่ายเกินเนี่ยมันก็จะมีการเอา 1.5 คูณจำนวนปีที่เกินมานะครับนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฐานเงินสมทบของมาตรา 33 เนี่ยนะครับไม่เกิน 15,000 บาท เอาละเรามาที่คำถามเนื่องจากผู้ประกันตนเนี่ยในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับของคำถามนะ60 เดือนสุดท้ายส่งมาตรา 39 นะครับ60 เดือนสุดท้ายแปลงเป็นปีก็เท่ากับ5ปีเพราะฉะนั้น5ปีเนี่ยเขาก็จะใช้ฐาน 4,800 บาทเนี่ยแหละมาคิดคำนวณ 4,800 บาทนะครับส่งมา 30 ปีนะครับวิธีการคิดเอา 30 ลบ 15 นะครับเท่ากับ 15 ปี 15 ปีที่เกินมานี้นะครับไม่หายไปไหนมันถูกเอามา คูณนะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 22.5 นี้คือเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เพิ่มนั่นเองนะครับ 20 บวก 22.5 เป็น 42.5% 42.5% ของ 4,800 บาทนะครับเท่ากับ 2,040 บาท เป็นเงินบำนาญที่คุณที่ถามมาเนี่ยจะได้รับตลอดชีวิต หลายท่านบอกหูยส่งมาตั้งนานทำไมมันได้แค่นี้ เนื่องจากฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าในช่วง 60 เดือนสุดท้ายนะครับก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง คุณไปอยู่ฐานเงินสมทบมาตรา 39 มันจะฉุดทำให้ ฐานเงินสมทบจากที่ใช้ 15,000 บาทมันกลายเป็น ฐานเงินสมทบเฉลี่ยเนี่ยต้องเอา 4,800 เนี่ยมาคิด เพราะ เงินสมทบ ในช่วง 60 เดือนสุดท้ายของคุณ อยู่มาตรา 39 ก็เลยต้องใช้ฐานตัวนี้มาคำนวณพอฐานตัวนี้มาคำนวณปั๊บ บำนาญที่จะได้ที่จะควรได้มันก็ได้น้อยลง แต่แน่นอนแหละ คนที่อยู่มาตรา 39 เนี่ย บางท่านก็ไม่ได้หวังบำนาญ บางท่านหวังสิทธิประโยชน์อื่นๆก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้แปลกใจอะไรแต่ถ้าหวังโฟกัสที่บำนาญนะครับ ไม่แนะนำให้ส่งมาตรา 39 ในช่วง ใกล้ๆจะเกษียณในช่วงใกล้ๆจะอายุ 55 ไม่ควร นะครับ เอาล่ะเรามาดูฐานเงินสมทบ 4,800 บาท กันหน่อยว่าถ้าเกิดส่งจำนวนปีอื่นๆเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่จะเห็นว่าฐานเงินสมทบ 4,800 บาทนะครับ ได้น้อยมาก และลองเทียบถ้าเกิดใช้ฐานเงินสมทบ 15,000 บาทล่ะนี่ ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ จาก2สไลด์นี้นะครับตาราง2 ตาราง2สไลด์นี้นะครับ เห็นความแตกต่างเลย อันนี้ผมน่าจะ ใส่ผิดนะน่าจะกรอกผิดไม่เป็นไรนะครับ ก็คือถ้าไปดูคลิปอื่นๆน่ะผมทำคลิปบำนาญไว้เยอะแล้วล่ะ ถ้าดูคลิปอื่นๆก็คงจะทราบดีว่า มาตรา 39 เนี่ยนะครับ ในส่วนของบำนาญเนี่ย ไม่แนะนำให้ส่งในช่วงบั้นปลาย นะเพราะฉะนั้นลอง ทบทวนหน่อยหลายท่าน วางแผนเกษียณเนี่ย นะครับคือมันยังไม่เกิดขึ้นจริง วางแผนก่อนมันจะได้รู้นะครับแล้วก็จะได้ปรับเปลี่ยน และครับบางท่านบอกว่าเฮ้ยทำไงอะ ถ้าเกิด อยากจะเกษียณก่อน อายุ55แบบไม่ทำงานอะ แล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ยเราจะส่งมาตราไหนดีหรือยังไง